ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับทุกผู้ทุกคนนะครับเมื่อนี้เดินทางมานะครับ <coughs> ปลายทาง ก็คือจังหวัดหนองคายนะครับพี่น้อง FC จังหวัดหนองคาย ครับหลังจากเดินทางไปทำบุญอยู่ <coughs> วัดโพชัยนะครับ วัดกราบนมัสการหลวงพ่อพระไสยแล้วนะครับเนาะก็เดินทางมา ครับสิพาพี่น้อง FC เฮาลงไปพระธาตุกลางน้ำนะครับเนาะก็คือพระธาตุหล้าหนองนะครับ ครับเป็น ครั้งแรกคือกันที่แอดเดินทางมาแล้วก็จะเดินทางลงไปนะครับ อยู่พระธาตุกลางน้ำครับพี่น้องซี่ครับ ครับพี่น้องเห็นบ่ขุดอยู่ มีเรือจอด รอคิวกันอยู่ว่าถ้าว่างดอกไม้นะครับ <coughs> อยู่กลาง แม่น้ำโขงนะครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวแอดจะพาพี่น้องเฮานะครับชมบรรยากาศเก็บบรรยากาศลงไปน้ำกันนะครับเนาะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮา เดินทาง นั่งเรือลงไปนะครับ พี่น้อง ไปพี่น้อง พาไปนั่งเรือนะครับ ลงไปพระธาตุหล้าหนองนะครับเนาะ คุณพี่น้อง FC ครับอยู่กลางแม่น้ำโขงเนาะครับเนาะ ครับจะเช่า ขานั่งเรือลงไปก็ เที่ยวละ200นะครับ พี่น้อง เที่ยวละ200นะครับ ขา <coughs> นั่งเรือลงไปเนาะครับเนาะ โอ้โห เดี๋ยวแล่นลงเลยบัน
ผม อธิษฐานเอา
อ่ะก่อนเฮาสิลง นั่งลงเรือเนาะครับเนาะก็กราบขอ พรสิ่งศักดิ์สิทธิ์สะก่อนพี่น้อง FC ครับ
ก่อนลงเรือก็ขอเสือชูชีพเราไปก่อน
ก่อน ทั้งสองอย่างละเบาแหลม
เห็นไหม น้ำครับ
โอ้วินเลยเบาแหลมเลยไปไกลเด้อ
จะไปมอเด้อผมมีอายุหลาย
อันนี้บ่เป็นหยังนี่ว่ายน้ำอยู่ต้นคู่มือเนาะว่ายน้ำเนาะเฮาว่ายน้ำไหม
นี่ อันนี้ก็บ่ธรรมดาคือกัน
ครับบรรยากาศ ในแม่น้ำโขงนะครับ
ปูนพระธาตุญี่ปุ่นพระธาตุกลางน้ำพี่น้องครับ
ครับ
เด้อครับผมพระธาตุกลางน้ำ
นะ พาพี่น้องเฮานั่งเรือลงไป
ครับ บกลงหลายนะครับเนาะก็ สิพาไปสัมผัสองค์พระธาตุครับผมพี่น้องที่ได้ ครับผมคอยอธิษฐานเอาเดี๋ยวบ่าวแหลมไปถึงใกล้ๆนะครับเนาะครับก็จังคอยครับ
มาพี่น้อง FC
อธิษฐานกันเอาครับพี่น้อง
เอาบูชาดอกไม้
ตอนนี้
ชุดละจักบาทครับ
อันนี้ชุดละไอ้9ชั้นปู่ย่า99นะคะ5ชั้น80แล้วอันนี้พวงมาลัย69 บาท
โอ้
เอานี่ก็ได้เทนั่นไหม
เออเอานั่นก็ได้ลูก
เนี่ย
เพราะว่าเป็นปู่ย่าค่ะ
โอ้เป็นชุดเดียวเดียวก็ได้น้ำกัน
ก็แล้วแต่
แล้วแต่ใจเด้อ
เราขอพรอาจจะไม่เหมือนกันเรา
อ๋อต้องชุดไปชุดมันบ่
ขอโชคลาภเด้อ
ครับ
ใช่ล่ะ
ขอพร
การงานการเงินเราขอท่านได้นะคะ
ครับผม
เรียกนี่ละมีแรง
เอาสีฟ้า
วันนี้
ขอได้ทุกอย่าง
เราจะห้าวดอกวันนี้
อันนี้เป็นชุดถวายน้ำค่ะ เราจะมีอันนี้เป็นข้าวหอมเราถวายท่าน แล้วเราจะมีคำหมากคำพู
ขาเรือแล้วก็อันนี้ชุดนึง
อ่ะพี่น้อง FC ครับได้เครื่อง ไหว้นะครับเนาะพระธาตุหล้าหนองนะครับพี่น้อง FC ครับเป็นขันดอกไม้เอาไปโปรยอยู่ใน พระธาตุหล้าหนองนะครับหรือว่าพระธาตุกลางน้ำครับพี่น้อง
กลางน้ำ
โอ้ยไกลๆพี่น้อง
สู้ชีพนี่
เอาล่อนังเรือนะครับพี่น้อง FC ไปพี่น้องครับ ลงเรือก่อนนะครับ หาหมองนั่งเหมาะๆกันพี่น้อง FC
เทียบได้ ใช่ก็เป็นตะปิวบอกว่างไหมกัน ไม่เทียบ
ไปพี่น้อง FC สิพาพี่น้องเข้านั่งเรือ ลงไปเนาะครับเนาะ เอาไปหาหมองนั่งดีๆขึ้น นั่งอยู่กลางๆบ่ถนัด
อาศัยดิ
นี่หาหมองอาศัยนั่น เอาพี่น้อง FC ครับ พาพี่น้องเข้า ไปชมบรรยากาศแล้วก็ไปทำบุญนะครับ พระธาตุหล้าหนองนะครับพี่น้อง FC หรือว่าพระธาตุกลางน้ำนะครับ ครับเรือกำลังวนลงไปนะครับพี่น้องที่อยู่ ลงไปหาองค์พระธาตุกลางน้ำเนาะครับเนาะ พี่น้องฟังเล่าวนะครับ ครับมื้อนี้ก็มาใกล้ ซ้ำมาอยู่ฝั่งลาวแล้วพี่น้องที่กึ่งกลางกันแล้วนะครับอยู่ระหว่างกลางแม่น้ำโขงเฮานะครับ ครับนี่คือพี่น้องฝั่งลาวนะครับเนาะ เอาที่ซุ่มมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งใกล้ๆ เนาะพี่น้องฝั่งลาวนะครับเนาะ คือ อันนี้ เรือเหมาลำคือกันนะครับพี่น้องที่ลงไปพระธาตุกลางน้ำคือกันนะครับเพิ่นก็ มาทำบุญคือกันนะครับพี่น้อง
ว่า เดี๋ยว
ครับ ทาง
แสดงว่ามันต้องเป็นเพื่อนเป็นว่างนี้เนาะ หลายเนี่ย โอ้ไปเกาะให้เป็นเกาะก็ได้ตัวเนี่ย
ครับ
แถวนี้ต้องไปดีถ้ามีมือตื่น
อันนี้คือรูปนะครับหลวงพ่อพระไสยนะครับเพราะว่า ชาวเมืองหนองคายนะครับเพิ่นนับถือ หลวงพ่อพระไสยนะครับเป็น ที่ ไปตะกราบไหว้สักการะบูชานะครับเนาะ ครับใต้อัดกะเพิ่งจะมาได้ เคยได้มากราบไหว้นี่คือครั้งที่แรกนะครับ เทิงหลวงพ่อพระไสยครับ <coughs> พระธาตุหล้าหนองนะครับเนาะ ครับนี่คือพระธาตุองค์พระธาตุหล้าหนองนะครับช่วงนี้น้ำลดแล้วนะครับถ้าช่วง น้ำขึ้นก็คักเนาะครับเนาะจะเห็นตั้งแต่ จอมพระธาตุเท่านั้นนะครับ เอากำลังจอคิ้วเขานะครับพี่น้อง FC ครับจอคิ้วเขาเป็นคิ้วเป็นคิ้วเข้าไปนะครับ สาธุเอาเด้อพี่น้อง FC ครับ ครับพี่น้องเฮาก็สาธุเอานะครับผู้ใดบ่ได้มา ก็สาธุเอาน้ำแอดนะครับเนาะเพราะว่าจะ ขอเพื่อ พี่น้องเฮาอยู่แล้วนะครับผม เอาผู้ใดได้มานะครับผู้ใดได้มา หรือว่าพันเคยมาเนาะครับเนาะแอดจะ <coughs> เก็บเอาบรรยากาศนะครับมา ให้พี่น้องเฮา เห็นไปนำกันนะครับสาธุเอานะครับพี่น้อง ครับ สาธุเอาเด้อนะครับ สาธุไปนำกันนะครับ เอาเรือกำลัง วนเข้าไปนะครับ สาธุสาธุสาธุพี่น้องนะครับ ครับหน่อยนักหน่อยนะที่สิมีโอกาสได้ลงมากราบไหว้องค์พระธาตุนะครับ พระธาตุหล้าหนองนะครับหรือว่าพระธาตุกลางน้ำนะครับ
ลอยไปกันยังสิลอยไปฮอด
ครับเป็นน้ำวนอยู่เด้อพี่น้องซี่น้ำวนอ้อมองค์พระธาตุนะครับ ครับเฮาก็วนไป
นี่สิเป็นฐานของพระธาตุเด้เนาะ
กันนะครับพี่น้อง
นี่เลยพี่น้องของพระธาตุ โอ้ผู้ใดเนาะลอยคอมา
เอาอธิษฐานเอาน้ำกันนะครับพี่น้อง FC ครับอธิษฐานเอาน้ำกันนะครับเนาะ ครับอธิษฐานเอาสิ่งใดดีสิ่งใดงามนะครับ ขอโชคขอลาภนะครับขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ ครับกับ พี่น้อง FC ครับก็ เพื่อทำบุญเพื่อพี่น้องเฮาอยู่แล้วนะครับผม ครับอธิษฐานเอานะครับเนาะ
โยนเข้าไปไหมครับ วางยังไง
เออ
โยนโอ้ยโยนนะ โยนโยนไปตรงนั้น
บ่ได้เข้าไปก็ฮอดได้แม่เข้าไปแตะฮอดเลยนะครับ
ครับเอาโปรยดอกไม้เข้าไปนะครับพี่น้อง ครับเราต้องโปรยดอกไม้เข้าไปเอานะครับ สาธุ เอาบัดนี้ครับปุ๊บเอา มาหอดแล้ว ครับ น้ำหอมน้ำอบนะครับ องค์พระธาตุการมากราบไหว้บูชามื้อนี้ก็ให้มีแต่สิ่งดีๆ ครับอำนวยอวยไส้อำนวยโชคอำนวยลาภฝากพี่ตอนน้องเฮาครับเนาะ เอาบ่ได้มีโอกาสเข้ามาง่ายๆนะครับพี่น้องครับผู้ใด ยังพันเคยมาแอบกับสาธุไปนำกันนะครับเนาะ ครับอธิษฐานเอานะครับสิ่งใดดีสิ่งใดงาม ครับหวังว่า มีโชคมีลาภนะครับจะกลับขึ้นมาหา องค์ พระธาตุอีกนะครับมาทำบุญอีกคือเก่านะครับให้ลูกหลาน อยู่ดีมีแฮง ครับพี่น้อง FC ทั่วโลกของแอดนะครับเนาะทุกผู้ทุกคนนะครับที่ติดตามเข้ามา แต่ก็ยังที่บ่ทันติดตามเข้ามานะครับก็ ให้โชคให้มีโชคมีชัยมีโชคมีลาภกันสุผู้สุคนนะครับผม ครับสำหรับแนวทาง มื้อนี้นะครับก็บ่มีหยังนะครับพี่น้องเพราะว่าแอดเดินทางเข้ามาทำบุญนะครับเนาะ ครับทำบุญฝากพี่ตอนน้องเฮานะครับ พระธาตุหล้าหนองนะครับเนาะเอาแอดขออธิษฐานจักบาทจักเบิดสู่พี่สู่น้องเฮาเพื่อพี่เพื่อน้องเฮาก่อนนะครับเนาะ ครับสาธุเด้อปู่นะครับ ลูกหลานได้มากราบไหว้บูชาองค์ปู่พระธาตุหล้าหนองนะครับพระธาตุกลางน้ำนะครับ ก็นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปนะครับก็ขอให้พี่น้อง FC กับเซียนนาดีนะครับได้ <coughs> มีความสุขความเจริญนะครับเฮ็ดแนวทางวางแนวทางก็ให้พี่น้อง FC เฮาได้มีโชคมีลาภ นำแอดไปตลอดเนาะครับเนาะบ่ว่าสิเป็น แนวทางครับของรัฐบาลไทยรัฐบาลลาวก็ให้อยู่นำ พี่น้ำน้องอยู่นำแอดไปตลอดเนาะครับเนาะ ครับฝากพี่ตอนน้องเฮาครับบุญนี้นะครับ <coughs> ก็อิ่มบุญเนาะครับเนาะหลังจากเข้ามาเดินทางมาแล้วนะครับอิ่มบุญอิ่ม ใจกันสุขสุขคนแล้วก็ ให้พี่น้องเฮานะครับแอดก็จักสิบรรยายวางเลยนะครับพี่น้องที่อีกอย่างหนึ่งก็ ตื่นเต้นนะครับเนาะพอเพิ่งจะเคยมาเห็นนะครับพระธาตุหล้าหนองนะครับพระธาตุกลางน้ำนะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประจำเมืองหนองคายนะครับ แล้วก็พี่น้องฝั่งลาวเฮานะครับแล้วก็พี่น้องฝั่งไทยนะครับพี่น้อง
แน่กลัวไหม ไม่กลัวกลัวอะไร
กลัวครับพูดมาดิ
คนเก่งเนาะ กลัวทำไมอ่ะ
เอาสิ่งใดดีสิ่งใดงามก็ให้ค่อยเกิดขึ้น กับ ลูกหลานนะครับกับ พี่น้อง FC นำนะครับเนาะ
อธิษฐานเอาเด้อพี่น้อง
<coughs> สาธุเด้อปู่
ครับผมก็ขอให้
ครับให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้ง
สุขครับผม
ให้ซุ่มให้เย็นคือยัง น้ำนี่ล่ะเฮ็ดหยังก็ให้ คล่องให้ล่องให้ไหลไปคือยังน้ำนี่ล่ะ ไปพี่น้องครับเขาฟังแล้วนะครับเนาะ ครับถ้าพี่น้องเขาฟังแล้วนะครับผม
เอาหาพระเจ้าแม่ ที่อยู่ โอ้พระเจ้าพระเจ้ามาได้ครับพระเจ้าแม่
สวัสดีครับป้าแต้ม <laughs> เป้าแหลมก็ป้าแต้มเสี้ยนนาดีครับผม
เพิ่นมาอยู่ใกล้กันเพิ่นอบอุ่น เพราะว่าลูกเรือพี่น้อง น้ำแดงมากครับ
เดี๋ยวมาไหนเนี่ย
ผมอยู่หนองคายนี่แหละ
หนองคายครับ ผมเนี่ยผมว่าพ่อคนหนองคายอยู่พลพิสัย
โอ้พ่นพิสัย
ผมมาอยู่โคราช
อยากเห็นไม่ยากพิมพ์ดูใน YouTube พิมพ์ดูใน YouTube บ่าวแหลมพารวย ตามไป
อันนี้ผม ช่วงโควิดวัดอะไรนะวัดพุทธบูชา วัดบางอย่าง ของท่านวัดอะไรให้เลย อันนี้แม่ ได้ก็คือโควิด ไม่แก่อยู่อันนี้แม่
เอาเขาท่าเรือแล้วพี่น้อง เอาผู้ใดยังพันเคยมากอะ มาเด้อพี่น้องช่วงนี้น้ำกะลดเนาะครับเนาะน้ำ
ไม่ครับ
สำหรับแอดก็บ่แม่นว่าน้ำลดดอกพี่น้องเพราะว่าแอดบ่เคยเห็นน้ำไหลปานนี้เนาะครับเนาะ ก็เพิ่งจะมา เคยมาสัมผัสนะครับกับแม่น้ำโขงนะครับ <coughs>
บ้านพ่อผมอยู่บ้านหลวง
มาสัมผัสกันเอง
พ่อผมรุ่นแล้วแต่อาจารย์
บรรยากาศโดยรวมครับพี่น้อง
เจ้าคุณ
เอาสำหรับคลิปนี้ครับผมพี่น้องที่
เอาสำหรับคลิปนี้ก็
ตามเอาไว้
ไว้พี่น้องเฮาสุขุสุขคนเนาะครับเนาะครับ ซุ่มๆเย็นๆนะครับแห้งๆปังๆไปนำกันนะครับกับแนวทางของแอดเนาะครับเนาะครับหวังว่า พี่น้องเฮานะครับจะอยู่ไปนำแอดไปตลอดเนาะครับเนาะสำหรับแนวทาง หรือว่า ฝากติดตามทางช่องนะครับของเซียนนาดีพารวยเนาะครับเนาะพี่น้อง FC สุขุสุขคน ครับขออวยพรให้พี่น้องเฮาสุขภาพแข็งแรงนะครับลำดับรวยๆ ไปนำกันเนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ